คนไทย เรียกวันนี้ว่า สุขประเสริฐ ฟังดูเพราะดีมาก ฝรั่งก็ไม่น้อยหน้า เรียกวันนี้ว่า Good Friday ทั้งดี ทั้งประเสริฐ แต่สำหรับพี่น้องคนจีน เรียกวันนี้ว่า โซ่ นั่นเจีย โซ่นั่นเจียแปลว่า วันแห่งการทนทุกข์ หรือ วันแห่งการรับทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นในประโยคนี้เนี่ยมันไม่มีคำว่าประเสริฐ หรือไม่มีคำว่า good อะไรอยู่ที่นั่นเลย วันนี้เป็นวันที่พระองค์ ทนทุกข์จริงๆ คนจีนอาจจะมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คนฝรั่งหรือคนไทยอาจจะมองว่าผลที่เกิดขึ้นแล้วเขาได้รับอะไร เราอยู่ในสังคมนี้ เราได้ยินบ่อยๆนะครับกับคำว่า ลูกผู้ชาย
หักได้ งอไม่ได้
หรือลูกผู้ชาย หลั่งเลือด ไม่หลั่งน้ำตา แต่พระเยซูคริสต์เจ้า ขอบอกว่า ยิ่งกว่าลูกผู้ชาย ยิ่งกว่าลูกผู้ชาย เพราะพระองค์ หลั่งทั้งเลือด และ หลั่งทั้งน้ำตา เมื่อพูดถึงเลือด ข้าพเจ้ายังจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนธรรมาสน์แห่งนี้ มีสุขประเสริฐปีหนึ่ง เราได้เชิญ นะคนเก่าคนแก่คงจะจำเรื่องนี้ได้ เราได้เชิญคุณหมอโจเซฟชิว จำได้ใช่ไหมครับหมอโจเซฟที่เราเคารพรักมาก ได้มาแบ่งปัน พระคำของพระเจ้าในคืนสุขประเสริฐ พี่น้องท่านมากับอะไรรู้ไหมคืนนั้น ท่านอันหลอดแก้ว มาหลอดหนึ่งแล้วข้างในมีเลือดด้วย ท่านบอกว่าเลือดเนี่ยเลือดของผมนะ ก่อนมาเทศนาผมดูดเลือดเจาะเลือดดึงเลือดของผมมาให้พี่น้องดู ท่านเอาเลือดของท่านมาประกอบคำเทศนา แล้วท่านก็อธิบายถึงสรรพคุณของเลือด แต่ท่านมองในมุมของนักวิทยาศาสตร์ มองในมุมของแพทย์ ผู้รู้เรื่องเกี่ยวกับเลือดเนี่ยมันอัศจรรย์แค่ไหนแกก็เล่ามาเชิงวิชาการหลายอย่าง และสุดท้ายยังพูดสองสิ่งว่าโอ้เส้นเลือดของมนุษย์นะ ทั้งเส้นใหญ่เส้นเล็กถ้ามาต่อแถวรวมกันเนี่ยโอ้ยาวหลายกิโลนะ ยาวมาก และยังพูดถึง กรุ๊ป เลือดของเราเนี่ยมีกรุ๊ปอะไรบ้างกรุ๊ปอะไรบ้าง พี่น้องก็คงทราบแล้ว แต่ท่านพูดทิ้งท้ายว่าแม่เสียดาย เราไม่รู้เลือดของพระเยซูอยู่กรุ๊ปไหน เพราะวิวัฒนาการการตรวจเลือดในสมัยพระเยซูยังไม่มีใช่ไหมครับ เราจึงไม่ทราบว่าพระเยซูอยู่เลือดกรุ๊ปไหน แต่ผมคิดในใจของผมนะ ว่ากรุ๊ปเลือดของพระเยซู คงไม่เหมือนกรุ๊ปเลือดของเรา ต้องเป็นกรุ๊ปเลือดที่พิเศษมากๆ เพราะพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า พระเยซูคริสต์ เป็นผู้มิได้เกิดจาก เลือด และเนื้อของมนุษย์ ฉะนั้นพระองค์ไม่ได้รับอิทธิพลที่เป็น ดี เอ็น เอ หรือเซลล์หรือเลือดเม็ดเลือดจากจากมนุษย์เลยผมเข้าใจอย่างนั้นนะ เพราะตอนท้ายยังบอกว่าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเกิดจากพระเจ้า ฉะนั้นเลือดของพระองค์ต้องเป็นเหมือนเลือดของพระเจ้าแน่นอนเพราะมันเกิดจากพระเจ้า ไม่ได้เกิดจาก เลือดหรือเนื้อของมนุษย์เลย ฉะนั้นผมคิดว่าเลือดของพระองค์พิเศษมาก ผมขออนุญาตตั้ง ชื่อกรุ๊ปเลือดของพระเยซูหน่อยนะครับในค่ำคืนวันนี้ ผมว่ากรุ๊ปเลือดของพระเยซูภาษาอังกฤษสองตัว เอส เอส นี่คือกรุ๊ปเลือดของพระเยซู เอส เอส ไม่ทราบพี่น้องพอจะเดาออกได้ไหมย่อมาจากอะไร ผมย่อมาจากสองตัว ตัวแรก S ตัวแรก Save Save S A V E ตัวที่สอง Sinner Save the sinner ช่วยกู้คนบาปได้ กรุ๊ป O ของคุณกรุ๊ป B ของคุณกรุ๊ป เอ บี ของคุณ ล้างบาปคนไม่ได้สักคน เลือดของเราที่อยู่ที่นี่ล้างบาปใครไม่ได้สักคน มีเลือดของพระเยซูเท่านั้น ที่สามารถ save the sinner แต่บาปของเราทั้งหลาย ก็จะได้ลบล้างได้รับการชำระ จากพระโลหิตของพระเยซูเห็นด้วยไหมครับพี่น้อง เอเมนไหม เลือดของพระองค์ save the sinner ที่จะช่วยคนบาปทั้งหลาย ให้ได้รับความรอด พระเยซู ไม่เพียงหลั่งเลือด พระเยซูคริสต์เจ้า ก็หลั่งน้ำตาด้วย นักจิตวิทยาพูดอย่างนี้ว่า คนที่ร้องไห้ มักจะมาจากความรู้สึก ที่สงสารตัวเอง อาจจะสงสารคนอื่นบ้างก็ได้ แต่บางครั้งเราร้องไห้เพราะเราสงสารตัวเอง น้อยเนื้อต่ำใจ เสียใจ ทุกข์ใจ แต่น้ำตาเหล่านี้ เป็นน้ำตาที่เราร้องไห้เพื่อตัวเองทั้งนั้นเลย แต่มีชายคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่า เยซู ในชีวิตของพระองค์ ไม่เคยร้องไห้เพื่อตนเอง น้ำตาทุกหยดของพระองค์ เพื่อคนอื่น ท่านร้องไห้เพื่อคนอื่น เหมือนที่พระคริสตธรรมคัมภีร์ได้ตรัสว่า จงชื่นชมยินดีกับผู้ที่มีความชื่นชมยินดี ที่ไหนมีความชื่นชมยินดีพระเยซูคริสต์เจ้า ไปชื่นชมด้วย ที่ไหนมีการร้องไห้ พระเยซูก็ร้องไห้ด้วย พระเยซูไปร่วมงานแต่งงานด้วยความชื่นชมยินดี และพระเยซูก็ไปร้องไห้ กับครอบครัวที่กำลังสูญเสีย ลาซารัส ตรงนี้ก็เป็น เรื่องหนึ่งที่ ต้องสะกิดใจเราเช่นเดียวกันว่าเราต้องเปิดโอกาส ให้พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา ร่วมสุขกับเรา และร่วมทุกข์กับเราด้วย เราอย่าคิดถึงพระเยซูคริสต์เจ้าในเวลาที่เราทุกข์เท่านั้นเอง เมื่อเรามีความชื่นชมยินดีเราก็จะให้พระเยซูคริสต์เจ้าได้เข้ามาร่วมความชื่นชมยินดีกับเรา โจทย์ในค่ำคืนวันนี้ เป็นคำถาม ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเมื่ออยู่บนโลกนี้เนี่ย เรารู้ว่าพระองค์ร้องไห้ แต่โจทย์ของเรา จะถามว่า พระองค์เคยร้องไห้กี่ครั้ง พระองค์เคยร้องไห้กี่ครั้งครับ ถ้าดูเหตุการณ์ที่บันทึกที่ค่อนข้างชัดเจนนะที่ค่อนข้างชัดเจน ก็คงจะต้องตอบว่า มีสองครั้ง นะครับ แต่ที่ไม่ชัดเจนเราไม่ทราบนะเพราะว่าเดี๋ยวมีพระคัมภีร์ที่มีหลักฐานยืนยันอยู่ด้วย ครั้งแรกที่พระเยซูคริสต์เจ้าร้องไห้ คือร้องไห้ ในงานศพของ ลาซารัส แล้วครั้งที่สอง ที่เห็นชัดเจนที่พระคริสตธรรมคัมภีร์ได้บันทึกไว้ ในลูกาบทที่สิบเก้าข้อสี่สิบเอ็ด ที่บอกว่าครั้นพระองค์เสด็จใกล้เห็นกรุงแล้ว ก็กันแสง สงสารกรุงนั้น คือสงสารกรุงเยรูซาเล็ม คืนนี้ผมได้ให้ผู้นำอ่านพระคัมภีร์สองตอนด้วยกัน ลูกาบทที่ สิบเก้านะครับ ลูกาบทที่สิบสาม สองตอนเนี่ย ห่างประมาณสักหกบท แต่ผมมีความรู้สึกว่าพระคัมภีร์สองตอนนี้เกี่ยวข้องกันครับ มันน่าจะอยู่ที่เดียวกันเลย นะครับเพราะในนั้นพูดสิ่งที่เหมือนกัน คือพระเยซูคริสต์เจ้าเน้นถึงกรุงเยรูซาเล็ม อันหนึ่งบอกว่าร้องเมื่อเห็นกรุงแล้วก็ร้องไห้ แต่อีกข้อหนึ่งบอกว่า พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย นะครับเห็นเยรูซาเล็มแล้วก็พูดว่าโอ้เยรูซาเล็มโอ้เยรูซาเล็ม แล้วเนื้อหาที่อยู่ข้างใน ก็จะคล้ายคลึงกัน ที่พูดถึงความ มีสองอย่างด้วยกัน พูดถึงความพินาศ ของเมืองเยรูซาเล็ม ลูกาบทที่สิบเก้าได้พูดว่าศิลานี้เนี่ยจะไม่ซ้อนทับกันเลย ก็หมายความว่าหินต่อหินของพระวิหารเนี่ยจะไม่อยู่ติดกันสักก้อนเลย เราทราบว่า กรุงเยรูซาเล็มล่าครั้งล่าสุดที่ถูกทำลายเนี่ย ละเอียดย่อยยับเลย เรียกว่าอิฐต่ออิฐไม่ได้ซ้อนกันเลย สาเหตุเพราะอะไร เพราะเขาคิดว่ายิวฝังเงินฝังทองอยู่ข้างใน เขาก็เลย กระเทาะ ให้มัน หลุดออกจากกันเพื่อจะพบว่ามีสมบัติมีค่าอยู่ข้างในหรือเปล่า สำเร็จคำตามคำทำนายของพระเยซูคริสต์แล้วลูกาบทที่สิบสาม ก็พูดถึงพระนิเวศของพระเจ้าเหมือนกันว่า จะถูกทอดทิ้งและเลิศล้าง จะว่างเปล่าจะไม่มีอะไรเหลือเลย ราบคาบหมดเลย นี่เป็นหนึ่งสาเหตุที่พระเยซูคริสต์เจ้าร้องไห้ เพราะเห็นเยรูซาเล็ม จะพินาศย่อยยับไม่เหลือเศษเลย พระเยซูคริสต์เจ้าคงร้องไห้หนักกว่านั้น พระองค์บอกว่า เยรูซาเล็มเจ้าได้ฆ่าผู้เผยพระวจนะ และได้หินขว้างผู้รับใช้ที่เราส่งมา และเราเองก็พยายามที่จะรวบรวมเจ้าทั้งหลายเหมือนแม่ไก่ นะฮะที่จะกกลูกอยู่ใต้ปีกแต่ท่านก็ไม่ยอมเข้ามาหาพระองค์ แม่ไก่ก็พร้อมอยู่แล้วที่จะปกป้องลูก แต่ลูกแต่ละตัวไม่ยอมเข้ามาหา ไม่ยอมมาอยู่ใต้ปีก ของแม่ไก่ เหมือนที่ยอห์นบอกว่าพระองค์ได้มาอย่างเมืองของตนแต่เมืองของตนไม่ต้อนรับพระองค์เลย นี่เป็นความทุกข์ใจ ของพระเยซูคริสต์เจ้า จึงได้ ร้องไห้ เป็นครั้งที่สองที่บันทึกอย่างชัดเจนที่สุด หนึ่ง ร้องไห้ในวันที่ลาซารัสเสียชีวิตสองร้องไห้เพื่อกรุงเยรูซาเล็มเพราะพระเยซูเห็นอนาคตของเยรูซาเล็ม จะไม่เหลือแต่ซาก แล้วก็ร้องไห้เพื่อชนชาติอิสราเอล ที่ไม่ยอมมาซุกอยู่ใต้ปีกของพระองค์ ปีกแห่งความรักของพระเจ้าที่จะปกป้องเขาเขากลับไม่มา ฉะนั้นในพระคริสตธรรมคัมภีร์เนี่ยจึงบันทึกสองเรื่องนี้ที่ชัดเจน ที่เรากล้าพูดได้เต็มปากว่าพระเยซูคริสต์เจ้า ร้องไห้สองครั้ง แต่มีพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากพี่น้อง ถ้าเราอ่านแล้ว เราก็จะได้คำตอบเหมือนกันว่า เราไม่รู้จริงๆ ตลอดชีวิตของพระเยซูที่อยู่บนโลกเนี้ย ร้องไห้ตั้งกี่ครั้ง พระธรรมฮีบรูบทที่ห้าข้อเจ็ดมีว่าดังนี้ ฝ่ายพระเยซูขณะเมื่อพระองค์ทรงเป็นมนุษย์อยู่นั้น ในขณะที่ยังอยู่กับเราพระองค์ได้ร้อง ร้องไห้นั่นเองเพราะว่าประโยคถัดมาเดี๋ยวเราจะเห็น ร้อง อธิษฐาน และทูล วิงวอนด้วย น้ำพระเนตรไหลด้วยน้ำตา ต่อพระผู้ ทรงสามารถช่วยพระองค์ให้พ้นจากความตาย ในที่นี้บอกว่าพระเยซู ร้องไห้ และพระเยซูก็อธิษฐาน บางคนมองมองภาพนี้นะครับหรือพระคัมภีร์ข้อนี้เนี่ยมองไปที่พระเยซู อธิษฐาน ที่สวนเกสเซมานี อธิษฐานร้องไห้แต่แต่ในกิตติคุณบันทึกเรื่องนี้ไม่ได้บอกร้องไห้เลยนะไม่มี แต่เขามองข้อนี้เนี่ย ในภาพภาพนั้น แต่จริงๆแล้ว ถ้าพี่น้องมีโอกาสดูพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่ง โดยเฉพาะผมชอบ เอ็น ไอ วี นะครับผมไปดูข้อนี้เนี่ย ผมพบคำว่าร้องไห้ กับคำว่าอธิษฐานสองตัวนี้นะครับ ร้องไห้กับอธิษฐานสองตัวนี้ ตอนท้ายของมันนะครับ มีตัว S ทั้งคู่เลย การที่มีตัว S อยู่ที่นั่นเนี่ย มันเป็นพหูพจน์ ไม่ใช่เอกพจน์ แสดงว่า พระเยซูคริสต์เจ้า เคยอธิษฐานแบบ ร้องไห้นี่หลายครั้งทีเดียว ฉะนั้นตอนนี้เราเราเราบอกไม่ได้เลยว่าในชีวิตพระเยซูร้องไห้แค่สองครั้งเนี่ยอันนี้น่าจะน่าจะน่าจะต้องลืมมันไปละ พระองค์อธิษฐานหลายครั้ง พระคัมภีร์เลยบันทึกถึงว่าอธิษฐานจนคืนยัง คืนยังรุ่ง บ่อยมากเลย แต่ไม่มีใครเห็นเพราะสาวกก็นอนหลับกันหมด และทุกครั้งที่พระเยซูไปอธิษฐานคืนยังรุ่งเนี่ย พระองค์อาจจะร้องไห้นะ โดยที่ไม่มีสาวกเห็น ฉะนั้นเราจะไม่ไม่ไม่สรุปตรงนี้ว่าแค่สองครั้งน่าจะน้อยเกินไปสำหรับพระองค์ พระองค์คงจะร้องไห้มากกว่านั้นมากกว่านั้นมากจนเราเราไม่ทราบจำนวน เพราะในชีวิตของพระองค์ ได้พบสิ่งที่สะเทือนใจบ่อยครั้ง ผมคิดของผมคนเดียวนะครับ วันที่ยอห์นผู้ให้บัพติศมาถูกประหาร พระเยซูคงจะไปอธิษฐานร้องไห้เหมือนกัน ยอห์นผู้ให้บัพติศมานี่เป็นญาติทางฝ่ายแม่นะ แล้วพระเจ้าก็ให้ คนคนนี้เนี่ย มาร่วมงานกับพระเยซูจริงๆชีวิตสองคนนี้เนี่ยมีอะไรที่คล้ายๆกันหลายอย่างนะเหมือนกับพิมพ์เดียวกันเลย สองคนนี้เกิดในครอบครัวที่เกิดลูกยากทั้งนั้นนะใช่ไหมครับ แล้วสองคนนี้เนี่ยต่างก็มี พระเจ้ามาปรากฏบอกว่าจะมีลูก แล้วสองคนนี้เนี่ย พ่อแม่หมดสิทธิ์ตั้งชื่อให้ พระเยซู ก็ถูกตั้งชื่อโดย ทูตสวรรค์มาบอกนะครับ ยอห์นผู้ให้บัพติศมา ก็ถูกตั้งชื่อให้ด้วยต้องเรียกเป็นจอห์นนะเรียกอย่างอื่นไม่ได้ แล้วสองคนนี้ทำงานประสานกัน พระเยซูบอกว่ายอห์นผู้ให้บัพติศมาเป็นผู้ที่เตรียมทางให้กับเรา เขาโคกันตลอด แล้วสิ่งที่เหมือนกันที่สุด ทั้งคู่ถูกประหาร ตายเหมือนกัน คนหนึ่งตรึงกางเขนคนหนึ่งถูกตัดคอ ผมถึงรู้สึกว่าพระเยซูกับ ยอห์นผู้ให้บัพติศมาเนี่ยมีชีวิตที่คล้ายคลึงกันหลายอย่าง เหมือนพี่น้องฝาแฝดเลย เมื่อคนหนึ่งจากไป พระเยซูคงสะเทือนใจมาก คงจะมีน้ำตา สำหรับ จอห์น ยอห์นผู้ให้บัพติศมา พระเยซูก็สะเทือนใจกับสาวกสองคน ยูดาส กับเปโตร ต่างก็ปฏิเสธพระเจ้าเหมือนกัน ยูดาสทรยศขายพระเยซู เปโตรก็ปฏิเสธพระเยซูถึงสามครั้งว่าไม่รู้จักพระเจ้า ไม่รู้จักพระเยซู แต่พระเยซูก็รู้ด้วย จึงได้เตือนเปโตรว่า นะ จะปฏิเสธสามครั้งแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ไก่จะขัน ไก่มาเตือน พระเยซูคงสะเทือนใจมากกับสาวกสองคนนี้ คงจะไปแอบร้องไห้ที่ไหนสักแห่ง มีสุภาพสตรีท่านหนึ่ง เป็นคนเดียวในโลก ที่อยู่ทั้งพระเยซูเกิด แล้วก็อยู่ทั้ง พระเยซูตาย ใครครับ นางมารี พระเยซูเป็นห่วงแม่มาก ถึงแม้ตัวเองใกล้จะสิ้นใจ ก็ยังฝากฝัง คุณแม่ ให้จอห์นช่วยดูแล เพราะน้องๆตอนนั้นก็ยังไม่เชื่อในพระองค์ ผมว่าพระเยซูคริสต์เจ้าคงร้องไห้เพื่อแม่ด้วย สิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นไปได้ ว่าชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้า คงไม่ใช่ร้องไห้แค่สองครั้งตามที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้ พระองค์ยิ่งกว่าลูกผู้ชาย พระองค์หลั่งเลือดบนไม้กางเขน และพระองค์ก็หลั่งน้ำตา เพื่อคนอื่นมากมาย ยิ่งกว่าลูกผู้ชาย ในค่ำคืนวันนี้ ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องทั้งหลาย กลับมาที่พ่อพระคัมภีร์ข้อหนึ่ง ที่อยากจะให้เราทั้งหลายร้องไห้รวมกัน เพราะว่า มีคนไม่น้อย ที่ร้องไห้แบบนี้แล้ว เยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะ ที่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้เผยพระวจนะแห่งการ ร้องไห้ เขาไม่ใช่เป็นคนที่ว่าใจเสาะหรือขี้ไห้ เปาโล ก็เคยบอกเราว่าท่านก็ร้องไห้เหมือนกัน ข้าพเจ้าเขียนไปด้วยน้ำตา สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกข้อห้า ที่เป็นข้อที่บอกว่าอยากจะเชิญชวนทั้งหลาย มาร้องไห้ด้วยกัน ขอให้บรรดาผู้ที่หว่านด้วย หว่านด้วยน้ำตา จะได้เกี่ยวด้วยเสียงโห่ร้องอย่างชื่นบาน พระเยซูคริสต์เจ้า คงไม่ต้องการเราทั้งหลาย ร้องไห้เพื่อพระองค์ในวันที่พระองค์ถูกตรึงตาย แต่พระองค์อยากจะให้เรา ได้หว่าน ได้เผยพระวจนะของพระองค์ได้ประกาศกิตติคุณของพระองค์ แม้จะลำบากถึงกับต้องร้องไห้ เราก็จะทำสิ่งนี้ให้กับพระเจ้า ผมมั่นใจเหลือเกินว่าที่เรามีโบสถ์หลังนี้ จนถึงทุกวันนี้ บรรพชนของเรา คงจะหลั่งน้ำตาไปไม่น้อยเหมือนกัน ที่ทุ่มเทด้วยความยากลำบาก ตั้งแต่ เริ่มก่อสร้าง แล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความยากลำบาก ผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะ จนถึงมาวันนี้ ถามว่าวันนี้เป็นวันที่เราโห่ร้องยังชื่นบานได้แล้วหรือยัง ไม่น่าจะยังนะ เรายังต้องหว่านกัน ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เราต้องทำ รอวันที่เรา ชื่นชมยินดี แต่ให้เราหว่านก่อน แม้จะยากลำบากถึงขั้นต้องหลั่งน้ำตา เราก็ต้องหลั่งครับ พระเยซูยังหลั่งเลย แล้วเราจะไม่หลั่งบ้างเหรอ อย่าหลั่งเพื่อสงสารตัวเอง ให้เรามาหลั่งเพื่อพระกิจของพระเจ้าด้วยกัน ขอพระเจ้าอวยพระพรพระชนะคำของพระองค์